สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมกบบอลสีนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้มา วันสงกรานต์ครับเอาไม้เทพมาขายอยู่ริมทางนะครับ วันนี้ ไม้เพียบเลย เดี๋ยวจะแนะนำนะครับทีละต้น สีสวรรค์ครับ สีสวรรค์กำลังกัดสีนะ ต้นละ200ครับ ต้นนี้ก็สีสวรรค์นะครับแบบกอใหญ่มากเลยต้นนี้ขอ300นะครับ
ฝนตกก็เอาอะไรเหรอ
เจ้าจักรพรรดิครับต้นนี้เอาไปลุ้นด่างเอานะ250อันนี้ มงคลสยามนะครับลุ้นป้ายนะ เอา250ครับ เทพเทวฤทธิ์นะครับ เทพเทวฤทธิ์ ไม่ป้ายนะครับ เป็นตัวแผงนะครับ เอาไป250ครับ เทพเทวฤทธิ์
ไรป้ายมันกว้าง
ทับทิมเมืองจันทร์ทับทิมเมืองจันทร์300
แต่มันก็จะอยู่
พญามนครับพญามน300ตุ๊กแกนะครับ บอลสีตุ๊กแก300ครับ
โอกาสอยู่มา
เจ้า พรเจ้าสัวนะพรเจ้าสัว ป้ายนะครับ ด่างนะครับพรเจ้าสัวขายอยู่500ครับ
เอาไว้
นี่เป็นกอเกตชิ้นผ่านะครับ ตัวนี้ชิ้นผ่าขายอยู่400ครับกอเกต อันนี้มหาดไทยครับ มหาดไทยเอาไป300ครับ <coughs> ต้นนี้อะไรนะพี่นาลืม
อะไรอินทรังสรรค์ แล้วลองตัด
อินทรังสรรค์ครับ บอลสีอินทรังสรรค์300ครับ
ช่วยดูแบบ
ปราสาททองครับ ปราสาททอง300ครับ
โอเคจับมา
ศิลานะครับศิลาแผงนะศิลาแผงสี่ ศิลาแผงมีกี่ต้นวิ
เหมือนมีสองต้น
มี2ต้นอยู่ไงวิ อยู่ไงเดี๋ยวเอาไว้รวมกันเดี๋ยวค่อยไปถึงที่บอกทีเดียว อันนี้สุดปรารถนาครับ สุดปรารถนา250อันนี้ศิลาเพชรครับศิลาเพชรขายอยู่ต้นนี้250ครับ ต้นนี้300นะศิลาเพชรเขามี2ต้นในกระถางเดียวครับขอ300ต้นนี้ศิลาเพชร
อาจารย์ไป ได้ยกดูได้เลยเชื่อผมอาจารย์เอาเลยเชื่อผม
นี่ลูกกอเกตครับ
ไป
ลูกกอเกตต้นละ200นะครับ ลูกกอเกต
เพราะผมก็อยากได้ต้นนี้นะ
มีอยู่
อาจารย์
ต้นที่ 1ครับ
ต้นนี้มันต้องจับไฟตั้ง
ต้นที่ 2ต้นที่3ต้นที่4ครับ ต้นที่5ครับ ต้นที่6ครับ ลูกกอเกต
ต้นไม่สูงเอาต้นไหน
อันนี้เป็นลูกธาตุบางแก้วนะต้นละ300นะครับ นี่ด้วยนะครับลูกธาตุบางแก้ว พ่อเป็นม่วงมงคลกับ ธาตุบางแก้วนะครับสองเกสรผสมกันอันนี้ลูกไม้ครับลูกไม้ตัวนี้ขายอยู่150ครับ นี่ก็ลูกไม้ครับ มีป้ายๆเนี่ยนะลูกไม้ตัวนี้ขายอยู่250ครับ นี่ลูกไม้ไก่ครับ ลูกไม้ไข่ไก่ขายอยู่200ครับ รวยล้นฟ้าครับ รวยล้นฟ้าไทยนะ มีอยู่3กระถางนะครับรวยล้นฟ้า กระถางละ250ครับรวยล้นฟ้า อันนี้เป็นลูกไม้กัดสีชมพูครับ250นี่ก็ลูกธาตุบางแก้วอยู่นี่อีกต้นหนึ่งครับ300นะครับลูกธาตุบางแก้ว ลูกไม้ กัดสีชมพูนะครับพอใหญ่แล้วเขาจะชมพูเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขายอยู่300ครับต้นนี้ อันนี้ลูกไม้ ขายศิลาหุ้มทองนะครับขายอยู่300ครับ นี่ลูกไม้อาจารย์ปอครับสายแบบเข้มๆสาย dark นะ ขายอยู่250ครับ ลูกไม้ไก่กัดสีสวยๆนะครับพอใหญ่แล้วกัดสีสวยมากนะครับวันนี้ ขายอยู่250ครับ ลูกไม้กาบครับ250นี่นะครับไม้กาบเหมือนกัน250เป็นลูกไม้นะครับ อันนี้ลูกไม้ไก่250ครับชุดนี้จะกัดสีสวยมากนะครับ เพราะว่ามีต้นใหญ่อยู่ แต่ไม่ได้ถ่ายต้นใหญ่มาให้ดู กัดสีสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ ชุดนี้กระถางละ150นะครับ ผมให้ไป150เลยครับ ลูกไม้ ชุดนี้พอใหญ่แล้วเขาจะกัดสีชมพูนะครับ อันนี้เป็นแยกหน่อนะครับเนี่ย แยกหน่อมี2ต้นครับต้นนี้กับต้นนี้ นี่กระถางละ150นะครับลูกไม้ เสือพานก็150นะครับมีอยู่กระถางหนึ่ง นี่นะครับลูกไม้ อันนี้เพชรพันล้าน เพชรพันล้านกระถางละ100นะครับมีอยู่4กระถางนะครับเพชรพันล้าน สีสวรรค์ สีสวรรค์อยู่นี่อีก2กระถางนะครับกระถางก็250บอลกาบนะครับบอลกาบ250นี่นะครับกาบ กัดสีใส่ลุงเลยนะครับ250ครับ นี่ก็ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ต้นนี้เอาไป200ครับ ลูกไม้กาบนะครับ ต้นนี้250ครับ ลูกไม้อาจารย์ปอครับ ลูกไม้อาจารย์ปอเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับต้นนี้เอาไป250ครับ
โอ้ต้นมันตกตกตก
อันนี้อะไรนะพี่ลืมชื่อไปแล้ว
ไอ้
ซับนลิน ตัวนี้ชื่อซับนลินนะครับขายอยู่500นะครับไม้แยกหน่อ
แกเก็บไว้
เออเขียนข้างๆกล่อง
โกเมนครับ โกเมนขายอยู่250นะครับต้นโตต้นใหญ่แล้ว
แล้วมันอยู่ตลิ่งชันนะแก
นี่บอลกาบอีกต้นนึงนะครับคล้ายๆกาบบานชื่นครับแต่เขาเป็นลูกไม้นะ
กระเป๋ามา
ขายอยู่250ครับ
กระเป๋ามา
มันเป็นลูกไม้ไก่
ไม้วันนี้ก็สวยทั้งนั้นเลย
ลูกไม้ไก่นี่นะครับกระถางละ250นะครับมี2กระถางนะกัดสีเข้มๆสวยๆเลยครับ นี่เป็นลายไทยครับลายไทย250เหมือนกันนะ
ยิ่งดูยิ่งชอบมันเลย <laughs> ยิ่งดูยิ่งชอบ
ลูกไม้กัดสีชมพู250ครับ ลูกไม้อาจารย์ปอ250ครับ
น่าทำ น่าทำ
ไม้เขาแพง
ลูกไม้กัดเปอะด่างครับ250ครับ สมิงพระรามนะครับต้นละ200นะครับมีอยู่2ต้น
อันนี้ทับทิมเมืองจันทร์ใช่ไหม
ทับทิมทอง
ทับทิมหรือทับทิม
มงคลสยามนะครับมงคลสยามต้นนี้ต้นนะต้นนี้ขายอยู่ต้นใหญ่ครับ
ผมไม่มั่นใจ
เอาไปลุ้นป้ายเอา250 พอ
จำชื่อไม่ได้คิดชื่อก่อน
ทับทิมทอง
ทับทิมทอง
ลูกไม้กัดเปิดด่างนี่อีกต้นนะครับ250เนี่ยเอาถาดมาใส่ลูกไม้นี่แยกไว้ นี่ไก่มงคลนะครับเป็นไม้ของอาจารย์มงคลขายอยู่300ครับพอต้นใหญ่เขาจะกัดสีสวยมากนะครับไก่มงคล ธิดาแม่กองธิดาแม่กองมี3กระถางนะครับกระถางละ250นี่นะครับ อันนี้ก็ลายไทยครับลายไทย250ทองพันช่างเหลือกระถางเดียวนะทองพันช่าง200ครับเหลือกระถางเดียว จัดโปรถูกๆให้เลยครับ นี่เป็น ไม้ใหญ่นะครับไม้เทพ เดี๋ยวยกโชว์หน่อย
โตเลย
เกาะเกร็ดนะครับต้นใหญ่มาก ไซส์ตั้งแม่พร้อมผ่าหัวแล้ว ไม้ใหญ่มากเลี้ยงมานานครับ ต้นนี้ขายอยู่10,000นะเกาะเกร็ด เอาไปนะถือคู่กับคนนะว่าใหญ่ขนาดไหน นี่ดูครับต้นใหญ่มากนะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ขายอยู่10,000 บาทครับต้นนี้
แก่ ถูกไหมคุณผู้ชมฮะ
นี่เรนูนครครับเรนูนครด่างแบบด่างสวยมากเมื่อก่อนเขาซื้อต้นขนาดนี้ซื้อต้นเป็นแสนนะครับ วันนี้มาจัดโปรให้ต้นละ5,000ครับ เรนูต้นโตนะครับอยู่กระถาง6แล้วนะครับ 5,000 บาทครับ ศิลาหุ้มทองครับหน้าเทพนะ ศิลาหน้าเทพนะครับมีด่างมีฮาร์ปครับต้นนี้ตรงปกขายอยู่ 5,500 ครับ
2,000
สองฝั่งโขงครับ ต้นนี้กัดสีสวยๆนะครับต้นใหญ่แล้วขายอยู่ 2,000 ครับ
โอ้
เจ้าปอแก้วครับ ไซส์โตไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่นะครับ ขายอยู่20,000ครับตัวนี้
พร้อมผ่าหัวนะครับ
พร้อมผ่าหัวครับ
เกาะ
ไซส์ใหญ่มากครับ
เกาะเกร็ดเลย
มีตู้อื่นไหม อันนี้ไม่ต้องยกพี่เดี๋ยวนั่น
ที่เรื่อง
นี่เจ้าจักรพรรดิครับ ด่างนะครับ ขายอยู่500ครับ ดารานพรัตน์ครับแต่เขายังไม่ป้ายนะต้นนี้ขายอยู่ 1,000 ครับ ถ้าป้ายเขาจะเป็นแบบนี้นะ ดารานพรัตน์ต้นนี้ป้ายต้นนี้ขายอยู่ 3,500 ครับดารานพรัตน์ ไซส์ใหญ่พร้อมหัวนะครับดารานพรัตน์ต้นนี้ ไซส์โตแล้ว
เป็นหลักครับ
อันนี้มณีล้อมเพชรแผงครับแผงเขียวตัวนี้ขายอยู่ 1,000 ครับอยู่ในกระถาง6นะ ตัวนี้แผงเขียวถ้าไม่แผงจะเป็นอย่างนี้ครับ มณีล้อมเพชรตัวนี้ขายอยู่ 18,000 ครับไซส์โตนะครับ ตัวนี้มณีล้อมเพชรเหมือนกันตัวนี้ขายอยู่ 15,000 ครับ มณีล้อมเพชร สนใจติดต่อได้นะครับ ราคาถูกกว่าท้องตลาดนะผม นี่นพเก้าขายอยู่ 1,500 ครับ อันนี้ ลืมชื่อพี่นะอะไรพี่
ไอ้ อะไรของเองเนี่ย
แววมยุราแบบ
แววมยุราครับตัวนี้250ครับเป็นไม้ด่างเหมือนกันนะกำลังกัดสี
นี่เป็นไม้พ่อค้าด้วยนะครับเนี่ย
ครับ พ่อค้าลืมชื่อ
น้องเป็นชื่อนะครับไม้
เทพมัสลาครับด่างนะครับด่างทุกใบแต่ด่างไม่เยอะลุ้นด่างเพิ่มเอานะตัวนี้ขายอยู่900ครับ อันนี้เป็นตับราศีใครสะสมราศีนะราศีพฤษภครับตัวนี้ขายอยู่700ครับ
การ
มาตู้นี้กันมั่งครับ ทับทิมทองครับต้นใหญ่มาก นะ ไปดูเทียบพี่แนวต่ำหน่อยยกต่ำหน่อย <laughs> มองไม่เห็นเลยมันสูงนี่นะครับทับทิมทอง ทับทิมทองไซส์นี้ขายอยู่ 10,000 บาทนะครับ
ไม้พร้อมผ่าหัวนะครับ
ไม้พร้อมผ่าหัวครับ หัวใหญ่มากครับ 10,000 บาทนะครับทับทิมทอง อันนี้เป็นลูกไม้อาจารย์ปอครับ เป็นไม้ด่างคล้ายไก่แต่เป็นไม้อาจารย์ปอนะตัวนี้ขายอยู่ 1,500 ครับ ด่างเทพเลยครับ
มุกดาหารครับมุกดาหาร
นี่มุกดาหารครับ ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ตั้งแม่เลยขายอยู่ 2,000 ครับมุกดาหารไม้ป้ายนะครับป้ายทุกใบป้ายโหดเลย อันนี้สุวรรณโชติครับ สุวรรณโชติต้นนี้ขายอยู่ 3,500 นะครับจะใหญ่อยู่แล้วครับ ใหญ่จะครับบ้านอยู่แล้วครับสุวรรณโชติต้นนี้ ไม่ไปสักทีครับ
ไปแน่วันนี้
<laughs> อันนี้เป็น รัตนรุ่งเรืองนะครับ ไม้ใหม่ของอาจารย์ปอนะรัตนรุ่งเรือง ด่างเทพนะครับ แต่ว่าตัดใบด่างไปแล้วเหลือใบด่างทิ้งไว้โชว์ใบนึง ต้นนี้ขายอยู่20,000ครับถ้าวันนี้ไม่ไปพ่อค้าจะเล่นหัวแล้วครับ
รถใหม่กำลังจะมานะครับ
รถใหม่กำลังจะมาครับด่างครับไม้ด่างขายอยู่20,000 บาทครับรัตนรุ่งเรือง
ในการ
ในท้องตลาดเขาขายกัน40,000นะครับไซส์ขนาดนี้ แต่ผมขาย20,000พอผมเอาใจลูกค้าครับ อันนี้ชื่ออะไรนะ
สุกี้จัดทับ
สุขีบจัดทับครับต้นนี้ขายอยู่1,000ครับ
รัศมีเงิน
รัศมีเงินครับรัศมีเงิน เอาไปต้นละ700ครับ ถูกๆเลยครับ2ต้นมีอยู่2กระถางนะต้นละ700อันนี้
ท่านบางแก้ว
ทัดบางแก้วครับทัดบางแก้วไซส์นี้ขายอยู่2,000นะครับไซส์เล็ก สวยนะครับหน้ากัดเม็ดสีขึ้นดี สองฝั่งโขงครับสองฝั่งโขงต้นนี้เอาไป 1,200แล้วกันครับขอ1,200พอ
เดี๋ยวครับแป๊บ
อันนี้ สีกัญจนาป้ายนะครับ1,000 บาทครับสีกัญจนา ศิลาหุ้มทองแผงครับต้นละ 500มี2กระถางนะศิลาหุ้มทองแผง
มีสองต้น
แต่ต้นนี้กัดทองมาแล้วครับ เดี๋ยวมา500พอเอาใจลูกค้า
เอาไว้ก่อนก็ได้
อันนี้เป็น
ลูกไม้จันปอ
ลูกไม้ตันปอครับ ต้นนี้เป็นไม้ที่สวยมากนะครับต้นแม่ไม้ตันปอ จะเป็นไม้ด่างเหลืองครับ
วางนอกก่อน
ขายอยู่1,500ครับ นี่เทพเทวฤทธิ์อีกต้นหนึ่งนะครับเขาแผงขายอยู่250ครับ เศรษฐีเมืองเพชรครับ เขาป้ายอยู่นะแต่ป้ายน้อย ก็เอาไป เท่าไหร่เดียว600แล้วกันครับ ดอนเจดี250ครับเอาไว้นี่นะพี่ อันนี้เอกราชครับ250เจ้าจักรพรรดินี่อีกต้นหนึ่งนะครับไม่ป้ายนะครับลืมป้ายเอา250สุดรักครับบอลสีสุดรักเป็นไม้ด่างนะ300ครับ พี่เก็บเลย อันนี้นพเก้านพเก้าต้นนี้ เขาด่างสวยนะขายอยู่1,500ครับ เทพอัปสราต้นเล็กนะครับขายอยู่แต่เขาด่างเทพนะ ขายอยู่1,500แล้วกันครับ นพเก้าต้นนี้1,400ครับ1,400นะนพเก้า อันนี้
เทพอักษรา
เทพศาลาครับด่างเทพเลยตัวนี้เอาเท่าไหร่ดีพี่
1,700เนาะ
1,700นะครับ เทพใส่ลุงครับ เทพใส่ลุงเอาไป
3,200เหมือนเดิม
3,200นะครับเทพใส่ลุง เพชรเมืองนนท์ครับไม้ใหญ่นะครับ ใครชอบไม้ด่างนะด่างโคตรเทพเลย ตัวนี้เอาไป 2,500ครับเพชรเมืองนนท์ 2,500แต่มาคุยพ่อค้าดี 2,000 พ่อค้าก็ขายได้นะครับ อันนี้ ธาตุบางแก้วครับ ธาตุบางแก้วเอาไป 5,500ครับไซส์ใหญ่มาก มงคลปฐม เขาด่างนะแต่ว่าเขา กำลังด่างเรื่อยๆครับเป็นไม้ด่างเรื่อยๆยังด่างไม่ถึงกระเทพพ่อค้าเอา1,000เดียวพอมงคลปฐม แต่ต้นนี้ครับต้นนี้คือต้นปัญหา เดี๋ยวพ่อค้าให้ดู
น่าจะเป็นไม้แพงอีกตัว
เป็นไม้แพงอีกตัวคือซื้อมาในนามมงคลปฐมแต่เขา
ไม่ใช่
ผ่าคู่กันกับไอ้ ซับดียิ่ง มันเป็นไม้สองตัวไม่แน่ใจว่าเป็นมงคลปฐมหรือซับดียิ่งเพราะว่าใบมันไม่ใช่มงคลปฐมครับพ่อค้าขาย 5,000 ครับตัวนี้ ด่างทุกใบครับด่างเทพเลย โอเคครับงั้นไม้หมดแล้วครับไม้เทพๆวันนี้เอามาขายกันนะครับใครสนใจติดต่อ ที่ร้านผมกบบอลสีได้เลยนะครับเบอร์ 0855984392 ครับ ครับมันขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ร้านนี้บอลสีเทพ